เริ่มคลิปด้วยการเย็ด
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอาจริงเอาจริง เล่นแม่งเลย แล้วมันจะ
They've paged for you three times already. There's something urgent
เอ้า
What are you doing
เกมแม่งบั๊กไอ้เหี้ยกูออกไปปิดอยู่ดีๆกูจุ่มกลับเข้าไปในประตู
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting.
อ้าว
Cutting it close. Next patient incoming out here.
They've got Gluskin out of his cell.
เหี้ยเนี่ยนะ
Finally.
เออเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
Functional imaging interface
บอเลยวะ
told me to the
แล้วไปแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้กระโดดแล้วก็ปิดประตูครับอารมณ์ดีอารมณ์ดี โย่เดี๋ยวครับทำอะไรครับ
โอ้ยามดูหนังโป๊
ไม่สนใจกูเลยอ่ะสวัสดีครับ พอดีว่า
ไอ้เหี้ยนี่เป็นนักเรียนนะนี่ เงอะ
ห้องใครวะเข้าได้ไหมเนี่ย สัตว์ อ้าว
เข้าไม่ได้
ก็เรียบร้อยนะครับเข้าได้แต่ของตัวเองเอ้า ใครเปิดประตูวะกูปิดไม่ใช่ กูบอกกูปิดประตูแล้ว เฮ้ย คุณเห็นอะไรไหมครับ
มันคือ อา
เกี่ยวอะไรอากวะ
ไม่รู้อยากเล่น
ตัวนี้นั่นใครอะ
พ่อกูเอง
พ่อมึงเหรอเฮ้ยพ่อเท่านี้ไหมครับเอาเรียบร้อยเรียบร้อย
Hands where I can see 'em.
เรียบร้อยเออ อย่าอย่าเออ เออ เฮีย
ลองตามกู
เย่ฉันออกมาแล้วไปหยิบกล้องแล้วไปซะไอสัตว์ เอา โอ้โหอย่าเปิดแบตนานแบตหมดเร็วโอเค สองก้อนเก็บได้แค่สองก้อนหมดโคตรเร็วด้วย แล้วกูออกยังไงนี่ ออกยังไงนี่
โอ้อย่างนั้นเนี่ย
โอ้ย
กูรู้เลยเนี่ยมันดูดมาหลายเม็ดหัวดอก
ดูดอะไรวะ
ดูดไอ้สัตว์
ดูนาย จะหมดแล้วอุ้ยอะไรวะ หน้านิ่งมาก ดูหน้าโอ้ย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  เอา มึงมันเหี้ยอะไร เคต่อ รู้สึกว่า ตัวนี้อันนี้หรือเปล่านี่
เนี่ยเนี่ย
ว้าย
มันจะทำร้าย
ไปยังวะ อีเหี้ยแม่งยืน ถ้าไม่ส่องกล้องเปิดแสงเนี่ยมันจะเห็นเงาดำๆไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เออมันต้องไปเอากล้องมาสอง
ไม่เป็นไรเราก็มีตีนไม่ได้ต่อยเราไว้วิ่ง
เรากลัว
ครับอุ้ย ทำอะไรนี่เอา ปลำกันแล้วนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งน้ำเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ย เร็วจริงๆตัวนี้เสียงนี้แล้วแบบนี้เสียงมัน
น่าจะ
ในห้องนี้มีอุ้ย สัตว์เบาๆก็ได้มึง
Come to join our therapy session.
ดีครับ
Here,
เฮ้ยไม่ หนาว
take the blade. Dig around in our friend here.
โอ้โห สัตว์
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different?
ตัวนี้
No. There are no observers here.
บั๊กไอ สัตว์ไม่เห็นมีรูอะไรเลย
Now, get the fuck out
เอาให้กู
before I change my mind.
เข้ามาแล้ว get the fuck out of here ไอสัตว์พ่อมึงอะไอเหี้ย บนตีนนะนะนำว่า
ไอเมงกูตบเดี๋ยวเหยียดแม่ว่าดอ
เดี๋ยวกูฟาดเอากล้องฟาดดิเอากล้องฟาดฟาดฟาดไอ้เหี้ยอะไรอะไรมีปัญหาเหรอไอสัตว์
น่ารู้รู้ตูด
โอเคเซลฟี่แล้วนะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาอีกแล้ว มึงเคยถึงตรงนี้ยัง
เย็บไป กูกูถูกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตูดมันตาย
ไอ้ดำฆ่าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับได้ไหมนี่โอ้ยอยากไปทางอื่น แล้วนี่ ถ้าไอ้นี่รู้กูวิ่งกลับมาในนี้ได้ไหมวะ ไหนไหนไหน อย่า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 
มันไม่ลุกหรอก มันไม่ลุกไอสัตว์ กูมันเดินเล่นละไม่ใช่ลุก เช็คไปแล้วว่ามันไม่ลุก
สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เออสักหมัดหนึ่งก่อนกูไป เอา thank you นะครับกูไปแล้ว ไม่เปิดเรื่อง อ๋อมองพื้นเหรอเอ้ยติมตันแล้วงั้นมองไปทางนี้ ก็ไม่รอดอยู่แล้ว โทนี่ ไม่กล้าลงมันมีคนอยู่อะ
ก็ต้องก็ไม่ต้องกลัวคนก็ลงไป มันเป็นเด็กโดดเดี่ยวไง
เฮ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็น
มันเกา
มันลุกขึ้นมาทำเฮียแล้ววะอยู่ในนั้นไปแหละไอสัตว์อยู่ไปอยู่ไป ไฟช็อตไอเฮียกูละหลอน มาจากฝั่งนู้นนะครับงั้นเราจะเงื้อม เอ้าไอตรงนี้ที่หนึ่งน้ำนี่ว่ะ ยามครับยาม กูไม่ใช่เป็นคนบ้ากูแค่โดนจับใส่ชุดเหมือนคนบ้าไอสัตว์
มันก็ถอดสิสัตว์
แก้ผ้าวิ่งกันนะ
เออแหละ
เรียบร้อยอ่ะอุ้ย เชี่ยภาพหลอน
มาแล้วครับไอ้เหี้ยดำ ไอ้ดำมาแล้ว ไอ้ดำสอีฮี
โอ้โห น่าจะฝีมือไอ้ดำเนาะ
มันก็คือวิญญาณแบบนั้น
อืมไอ้เหี้ย เดินนะ
หมอ
โกหกนะคนบ้าชุดหมอใส่สัตว์ ไอ้เชี่ยนี่จับได้เหรออ๋อมันคิดว่าเป็นหมอเหี้ยข้าวพวกเดียวกันเอง บล็อก บล็อกอีกทีนึงได้ไหมมงรายการหน่อยเออเออเอออย่างนี้แหละยัดเข้ ไปได้ยัง แล้วมันขังกู
ก็ไปเปิด
อ้าวเปิดแล้ว
กูว่ามีล็อกเกอร์มันต้องสักอย่างแน่ๆ
กูกูไม่กลับมาแล้วเหรอวะ โอ้ย
ไอ้มันมาแล้วพอมาแล้วเย็ดแม่มวัวดอพอมาแล้ว โอ้ยกูตายแน่ๆเย็ดแม่ม
เฮ้ยยืนเฝ้าหน้าประตูคลาช ไปด้วยไปด้วย เอา
ไอ้เด็กเปรต
กูเข้าใจว่าประตูมันล็อกจากข้างนอกได้
กูถีบประตูไม่ดีกว่า
เออดอพระเอกแม่งควายไหม เฮีย
ถ่ายแต่รูปโป้วดอเย็ดแม่
จริงแง่ดอ
แฟบ อ๋อไม่ใช่
หุยของแรสัตว์ นี่อะไรนี่คือทางขึ้นขึ้นน้ำเหี้ยอะไรวะกูเดินไปดีๆก็ได้
มันจะให้มันคืน
อ้าวเหี้ยแม่งพังไอสัตว์นั่นกูต้องขึ้นใช่ไหมนี่
หิวข้าว
อุ้ยเหี้ยแม่งขึ้นตรงนี้สัตว์
โอ้ยหิวข้าว โอ้ยเหยียดแมมร่วง
เสียงเหี้ย ย้ำนะครับว่าเสียงเหี้ย อะไรวะ
ตำรวจ
ลืมไปภาคนี้มันปิดประตูเบาๆได้ ถ้าภาคอื่นผมได้ยินหมดแล้วเห็นไหม มีร่องรอยของแบตเตอรี่บ้างไหม รู้สึกขาดโอ้ยไอ้เชี่ยนี่ตายยังไงวะเนี่ยโดนเหี้ยเลย
ดูดม้าตาย
ไอ้สัตว์หนักขนาดนี้นี่
ดูดม้าตาย ฐานอยู่ในท้องมันไหมอะ สั่นชิบหาย โอ้มึงแดกเหี้ยอะไร
มึงก็คงรู้นะว่านี่เหี้ยอะไร
อ้าว อ้าว มันสึง
โอ้โห ผีไม่มีหัวอีกแล้วนะครับ
หัวไม่มีหี
เออ มันแดกอยู่นี่หว่า มีแบตเตอรี่ไหมเนี่ยบนพื้นเนี่ย โทนี่ เฮ้ย สัตว์ ทำเล่นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหตะถูก
Don't you look at us. Are you
มาแล้ว
มาแล้วลูกผู้ชายคนนี้
ว้าวว้าวว้าว เอา
Coming, Cooper! I just have to lock the... There. I'm coming! Hold on!
ต้องไปตรงนี้เหรอวะ เรียบร้อยจบคลิปก่อนเจอกันใหม่เจอกันใหม่เว้ย